ตอนนี้มีดับหนึ่ง
ขาติดเหล็ก
บาดเจ็บหนึ่ง
ติดเหล็ก
ขาติดเหล็ก
มันจะเป็นเหล็กที่ คู่ขนานกับปูนนะครับ
ครับ
ขามันติดเหล็ก
อ๋อ
คนนี้รอดไหมครับ ไม่รอดคนนี้ตายเนี่ยคนนี้แหละ
อ๋อที่โดนปูนที่โดนแท่นทับเนี่ยแท่นปูนทับ เนี่ยฮะ ก็ผมมาถึง ที่นี่นะครับ เจ้าที่เขาเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับ แล้วก็นำ คนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยถามพี่ก็ <laughs> มาที่หลังไปถาม
เอาละ แล้วคุณ
นี่ถามพี่ก็ได้
แล้วคุณเป็นยังไงถามพี่เขาแล้วคุณเป็นยังไงบ้าง
ผมเหรอผมสบายมาก
เออ เหรอ คุณสบายอยู่นะ
ต้องบอกว่าที่เนี่ย
เออ
ผมเข้าไปดูด้านหลังแล้ว
ลงเข้าไปข้างในเหรอ
ผมเข้าไปด้านหลังแล้ว
อ๋อ
คือเราพบว่า ตัวคานของส่วนที่ต่อเติมตรงเนี้ยนะครับ
เออ
คือด้านหลัง ไม่มีเหล็กออกมาจาก ไม่มีเหล็กอะ ออกมาจากตัว อาคารเลย
อ๋อเขาลืมใส่เหล็ก
ไม่ใช่เขาลืมหรอก ผมไม่รู้ว่ามันรับน้ำหนักได้ยังไงก่อน
อ๋อ
ทีนี้เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญอะ
มาตรวจสอบ
มาตรวจสอบ
ครับ
ทีนี้เราได้สันนิษฐานว่ามันไม่น่าจะรับน้ำหนักได้ตั้งแต่แรก
อ๋อ ครับครับ
นี่ยังไม่เปิดให้ใช้นะเนี่ยดูเลยเป็นศูนย์เด็กเล็กนะเป็นศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์นะ
อ๋อเป็นศูนย์เด็กเล็กตรงเนี้ย
ใช่แล้วก็เป็นศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์อ่ะเนี่ยศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดบางเตย
ก่อสร้าง อ๋อ ศูนย์อบรม
เนี่ยโครงสร้างนี้ทั้งหมดเลยฮะ
เออศูนย์อบรม
นี่ยังไม่เปิดใช้นะโชคดีมากนะ
เออเพิ่งแต่ว่าการก่อสร้างไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเท่าที่คุณไปดู
โอ้โหกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ๋อมันก็ใกล้แล้วอ่ะจะเปิดแล้วคุณป้าที่อยู่ด้านหลังนะเขาเล่าให้ฟัง มันใกล้แล้วเหมือนกัน
อ๋อ ใกล้จะเสร็จแล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้ว
กำลังทาสีกำลังเก็บงานกัน
กำลังเก็บงานกันด้านหลัง
อ๋อ
ลงทับถล่มลงมาทับนั่งร้านเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วมีเหล็กประมาณแค่เนี้ย ออกมาจากตัวปูน มันจะรับน้ำหนักยังไงก่อนแล้วก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวดูกันให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบ
อ๋อ งานบายอีกทีหนึ่งเนาะ เออกำลังรอผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบเนาะ อ้าวแล้วคุณไม่ไล
ไลฟ์ไปแล้ว
โอ้ได้ไปแล้ว
ผมไลฟ์ไปแล้วเสร็จแล้ว
เอาเลยแสดงว่าคุณมาถึงก่อนผมไหม
ผมไลฟ์เสร็จ ผมไลฟ์ไปแล้ว
เออ เออเออถามหน่อยสิที่ว่าเมื่อคืนที่ว่าคนจมน้ำไปยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เสียชีวิตฮะ
สงสัยเขาจมน้ำจริงใช่ไหม
คือเขาไม่ได้จมน้ำฮะเขาอะ พบของเขาในน้ำ แต่ว่า มีการลุงเนี่ยนะตาออดเนี่ยชื่อตาออดแกน่าจะ
ครับ
เดินอยู่ในน้ำหลังจากตกลงไปเนี่ยแล้วก็ขึ้น คือขึ้นมาคือน่าจะปีนขึ้นน่ะแล้วด้านล่างมันจะเป็นลวดหนามใช่ไหมแต่ก็น่าจะลอดลวดหนามเข้าไปในพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ไปนอนหงายอยู่ในตรงนั้น
อ๋อเหรอ
น่าจะหมดแรงแล้วก็เสียชีวิต
อยู่บนบกใช่ไหมบนแต่ว่าไม่ได้จมน้ำ
บนบก ไม่ได้จมน้ำน่าคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ
ก็คือ
วันกว่าๆเกือบ2 วันแล้วอะเริ่มบวมแล้วมีกลิ่นแล้วอืม
อ๋อเหรอ คือ2 วันนี้นะถึงญาติถึงตามหาอีกเหรอ
ใช่2 วันนะว่าญาติหายไป2วันแต่ว่าสภาพศพเนี่ยดูแล้วก็ไม่เกินนั้นนะ
เออ น่าจะเกิน2 วันแล้ว
ไม่เกิน2 วันคือ
ที่รามคำแหงอะนะ
ใช่ใช่รามคำแหง
อืม
เมื่อคืน
หา
คนแถวนั้นเขาก็รู้จักนะแล้วเขาก็แบบเขาก็รู้นะว่าแกชอบเดินตรงนี้แล้วทางมันเป็นทางเล็กๆเหมือนเนี่ยตรงเนี้ยคุณเข้าไปดู
เออ อ๋อเป็นเออเป็นสะพานเล็กๆแล้วตกลงไปในน้ำแล้วขึ้นไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่
พอขึ้นได้ก็หมดแรง
ใช่ น่าจะไปหมดแรงแล้วนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อใช้คุณไปถึงใช้เวลานานหานานไหม
อืม อะไรนะ
ไปถึงเนี่ยใช้เวลาหานานไหม
คือเขาพบแล้วในตอนที่เราไปยังไม่พบ
พอพบแล้ว
ตอนที่เราขับรถไปยังไม่พบ แต่พอเมื่อเราไปถึงปุ๊บพบแล้ว
อืม พอพบแล้ว
พบแล้วเพราะว่าเป็นศพนอนอยู่ข้างๆกับคูน้ำนั่นแหละแสดงว่าแกขึ้นมาด้วยตัวเอง
อ๋อ
เออแกขึ้นมาด้วยตัวแกเองเลย
จะขึ้นมาด้วยตัวเองปีนขึ้นมาเนาะ
ใช่ ใช่
เออ
ก็
ก็ อายุประมาณเท่าไหร่ลุงเนี่ย
50 82 ปี
อ๋อแก่แล้วนะ82 ปีแล้ว
82 ปี
เออ
ลูกแกก็มาเมื่อคืนลูกแกอายุ60ยืนร้องอยู่เลย
อ๋อ
ญาติญาติก็มาญาติก็มาหลานเหลินอะไรก็มา
ครับ ฮะ
อายุ82 ปีนะครับเป็นเพศชาย
เออ
นะฮะ
เออเนาะ
สุดยอด
เออ
ไปไหนมา
ผมไม่ตามผมไม่ตาม
ผมได้รับแจ้งเหตุเนี่ยตอนบ่ายโมงกว่า
นะที่นี่นะ
ที่เนี่ยตอนบ่ายโมงกว่าเดี๋ยว
เออ
เหตุเนี้ยได้รับแจ้งจากแอปพลิเคชันนะครับ
เพื่อนเพื่อนคุณชวนผมมาเนี่ยมาเนี่ย
จริงเหรอ
เออเพื่อนคุณชวนผมมาผมไม่รู้หรอกไปเจอเพื่อนคุณเจ้าเลยนะ
อ๋อบกโลดบกโลดหัวปวดหัวมัน
ผมเห็นกำลังด้อมๆมองๆอยู่เขาเลย
อ่ะเนี่ยครับเรารับแจ้งเหตุเมื่อเวลา 13:54 นาที
เออ
นะครับแจ้งเหตุแอปพลิเคชัน LINE นะครับ
เออ
เหตุเพลิงคานปูนเนี่ยนะครับ กำลังก่อสร้างเนี่ยทรุดตัวบริเวณหน้าวัดเหรอก็ประมาณข้างวัดบางเตยนวมินทร์60นะครับ
เออ
นั่นแหละแล้วเจ้าหน้าที่ก็ออกมาศูนย์วิทยุ199ฮะ
เออ
แจ้ง
เอาอะไรอยู่ในผ้าขาว
ฮะ
อะไร
อ๋อศพผู้เสียชีวิตฮะ
อ๋อศพผู้เสียชีวิต
ใช่ อย่าขยี้
อ๋อ
ไม่ดี เรารู้คุณคิดอะไรอยู่เข้าไปดูด้านใน
อ๋ออยู่ข้างใน
เข้าไปดูด้านในดูต้นคานปูนที่มันทรุดตัวลงมาเนี่ยมันจะอยู่ด้านใน
เดี๋ยว ไปแล้วเข้าไปดูกัน
ไม่อยู่
นี่ฮะตรงที่
นวมินทร์60นะครับนวมินทร์ 60นะครับ
แผ่นปูนนะฮะที่หล่นหักลงมานะ
ทรุดลงมา
นี่ฮะ ทรุดลงมาทับคนงานนะครับ
คือหักลงมานี่แหละ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะ
นะครับ
นี่ฮะเป็นศูนย์เด็กเล็กของวัดบางเตย
เป็ นก่อสร้างใหม่นะครับ
นวมินทร์ 60นะ
เป็นก่อสร้างใหม่
ที่กำลังก่อสร้างที่ว่า 80-90% แล้วล่ะกำลังเก็บงานทาสี
ก่อสร้างใหม่เกือบเสร็จแล้วนะครับ ก่อสร้างเกือบเสร็จแล้ว
นี่ฮะ ทำให้มีผู้บาดเจ็บ
ก่อสร้างใหม่นะครับ ภายใน วัด นะครับนวมินทร์60นั่นเอง
นี่ฮะกำลังเก็บงานเห็นบอกว่า
นะครับ
ขึ้นไปทาสีนะ ทาสีแล้วก็หั
เขาเรียกว่าไปเก็บร่องรอยนะครับแล้วก็เติมต่อนะครับเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะครับ
กลงมา
ถือเรียกได้ว่าสถานการณ์แบบนี้น่ากลัวนะครับน่ากลัวกับแรงงาน
ด้านหลังก็
ก่อสร้าง
ติดคลองนะติดคลองน้ำนะด้านหลังวัดนี่เป็นคลองน้ำ เป็นคลองน้ำนะฮะ อยู่ซอยนวมินทร์60นะเป็นคลองน้ำ ด้านหลังวัดนี่
บาดเจ็บหนึ่งครับดับหนึ่งครับในจุดเกิดเหตุ
ก็ระหว่างปฏิบัติงานก็2 คนนะ
นะครับเรียกได้ว่าล่าสุดนะครับล่าสุดเลยตอนนี้เวลา
น่าจะช่วยกันทาสีแล้วก็
16:53 น.
กำลังทาสีอยู่เห็นว่าอย่างนั้น
รายงานสถานการณ์ล่าสุดเลยครับ
แล้วไปเหยียบตรงเนี่ยฮะ
เรียกได้ว่า เหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นแล้วแต่ก็
ตรงที่มันมีอาการ จะทรุดลงมาเนี่ยฮะครับ
ต้องสู้กันต่อไปกับคนใช้แรงงานนะครับ นี่น้องวมินใช่ไหมใช่ครับน้องวมินเลยครับ นะครับน้องวมินเลย เป็น
นี่ครับทุกคนครับ
ชาวต่างชาตินะครับก็เป็นชาวเพื่อนบ้านนะครับเป็นชาว
เบื้องต้นนะฮะ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเดินทางมาถึงพื้นที่แล้วเนาะ รอตรวจสอบนะครับ ศพผู้เสียชีวิตนะครับ
ป้าจะกลับบ้านหรือจะไปไหน กลับบ้านก็จะได้เอาแกกลับ
นี่ฮะพิสูจน์หลักฐานกำลังเข้าพื้นที่นะฮะ
หอมมากเลยอ่ะ
พิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจสอบพื้นที่นะฮะ ตอนนี้ เหตุเกิดช่วงบ่ายโมงนะครับ ช่วงบ่ายโมงนะ
ก็คือว่าแบบไม่ต้องเข้าไป
ซึ่งตอนนี้ก็ได้เอาเชือกมากั้นไว้นะเป็นเขตห้ามเข้านะ เราก็รออยู่ข้างนอกนะ ตรงชั้นปูน
ตรงนี้หนักกว่าแต่ปูนมันรองรับไม่ไหว โอเค ใช่ครับใช่ครับ ไหนครับ
นี่ฮะเป็นกันสาดระเบียงตรงนี้นะ มันจะมีอยู่สองชั้นชั้นหนึ่ง อันหนึ่งอันที่สองหลุด
ตอนนี้มัน
อันที่สองน่าหลุดนะ
ก็คืออันตรายไม่เข้าแล้วเชื่อมต่อ
ที่ตอนมายังไม่ฉีกเลย อ๋อ
เนี่ยมันฉีกแบบนี้แล้ว
ที่บางบ่อครับดับสนิทแล้วครับดับสนิทช่วยได้เรียบร้อยนะครับดับสนิทแล้ว
แต่นี้ก็ต้องมี500 โลขึ้น
สนิทเรียบร้อยครับ
500 โลผมเดาถูก นะเห็นพี่ก็ว่าประมาณ500 โลนะ
ที่วัด เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กใช่ไหมพี่ยอด เป็นศูนย์รับเลี้ยงเด็กก่อนวัยเรียน กำลังสร้าง ยังไม่เปิดใช่ไหมครับ
อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
อยู่ระหว่างการก่อสร้าง แต่นี้เขาเริ่มติดแอร์แล้วใช่ไหมครับ
ก็เอา
ใช่ไหม
บางห้องติดแต่
อ๋อบางห้องติดแล้ว
ตั้งกำลังจะเปิดแล้วล่ะมาง่ายๆนะ
อ๋อใกล้จะเปิดแล้ว
กำลังจะเปิดแล้วนะครับ
คือสร้างมาประมาณปีนึงแล้ว
สร้างประมาณปีแล้ว นะครับแล้วเกิดเหตุขึ้นมานะครับ
ดูทุกคนดูตรงนี้นะครับจะรู้สึกหวาดเสียวมากเลยว่าผนังปูนของชั้นสองนะครับในห้องถัดไปเนี่ยตอนนี้มันอ้ามันฉีก
ใช่
มันอ้ามันฉีกเฉยเลยอ่ะไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจากอะไรนะครับไม่รู้มันเกิดขึ้นจากอะไรทุกคนดูนะมันอ้า
ทางนี้
เราต้องหลบไปนะอย่าเกะกะให้เจ้าหน้าที่
เจ้าที่ พิสูจน์หลักฐาน ตำรวจนะครับมาในจุดนี้
กำลังพิสูจน์หลักฐานนะครับทุกคนครับ
กว้างเมตรที่ยาว6 เมตร 20ยาว620
ดับหนึ่งนะครับเจ็บหนึ่งดับหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ไม่ใช่ 120
นะครับแต่ตอนนี้ข้างบนนะครับข้างบนทุกคนดู เริ่มเอ็นมาแล้วเริ่มเอ็นมาแล้ว เกิด แต่เราดูทุกคนดูนะครับทุกคนดูข้างบน ดูปูนนะครับดูปูน อันนั้นปูนที่ทุกคนดู ทุกคนเห็นด้านบนเห็นด้านบนไหมครับปูน เห็นปูนไหมครับเห็นปูน มีรอยนะครับมีรอย
นี่นะครับก็ กำลังตรวจสอบพื้นที่นะครับเจ้าที่ตำรวจเนาะ เราก็ ถ่ายภาพให้ทุกคนได้ชมกันครับ
ครับใช่ครับ เป็นศูนย์รับเลี้ยงเด็กก่อนวัยเรียนนะครับ ศูนย์รับเลี้ยงเด็กก่อนวัยเรียนนะครับ อยู่ภายในวัดบางเตย นะครับวัดบางเตยนวมินทร์60นะครับนวมินทร์60นะครับเรียกว่าเห็นแล้ว นะครับขอบคุณสำหรับของขวัญขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับใช่ครับโอกาสสูงมากเลย โอกาสที่จะมา มีชั้น3นะครับชั้น3มีรอยแล้วก็เอียงมาเอียงลงมานะครับเอียงลงมา มีรอยหลายๆรอยนะครับถ้าทุกคนจะดูแบบด้วยตาเปล่านะครับว่าดูใน ภาพวิดีโออาจจะไม่ชัดนะครับว่าวิดีโออาจจะไม่ชัดก็เรียกได้ว่ามีรอยนะครับ ท่านผู้ว่า ไม่มานะครับท่านผู้ว่าไม่มา รอยอะไรครับ จะเรียกว่ารอยอะไรดีเนาะ รอยแตกร้าวอ่ะ เนี่ยมีที่ตอบดูได้ นะครับเรียกได้ว่า ดูสถานการณ์นะครับโดยสดๆเลย นะครับพัฒนาการเอาขออภัยครับนวมินทร์90นวมินทร์60ขออภัย นวมินทร์60
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับผม
ทางใช่ครับทาง
ดูในรูปครับอยู่ข้างล่างครับ
โรงเรียน แต่ โรงเรียนเปิดมานานแล้วนะครับโรงเรียนเปิดมานานแล้วแต่ตึกนี้เพิ่งสร้างใช่ครับเขาบอกสร้างประมาณปีแล้ว ก็ ข้อมูลเนี้ยไม่มีข้อมูล
แต่ว่ายังไม่มีชื่อทั้งคู่ ชื่อเดี๋ยวยังไม่ตอบ ยัง ยังไม่ได้ชื่อเลย
ผู้ชายกับผู้ชาย เจ็บ
เนี่ยครับตรงที่แตกออกมา
เจ็บผู้ชายหนึ่งนะครับดับเป็นผู้ชายหนึ่ง มีครับมี ใช่ครับใช่ครับ
กำลังเก็บงานนะแต่ว่าพังมาก่อนนะครับ
หักมาทับนะครับทับ
พังมาทับคนงานนะ
ครับ
เสียชีวิต
อ้าวแล้ว ขออนุญาตสอบถามร้อยเรียนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมถามอะไรครับ เราไปกำลังมาจะเป็น ถล่มที่ไหน นวมินทร์60นะครับ ภายในวัดบางเตย
เดี๋ยวเราไปดูด้านนอก นี่ฮะอาคาร ที่ถล่มนะ ผนังอยู่ชั้น2ที่มันถล่มลงมา หนักประมาณ500กิโล เป็นช่วงที่ คนงาน2คนนะ กำลังปฏิบัติหน้าที่นะทาสีอาคาร เป็นศูนย์เด็กเล็กของวัดบางเตยนะครับ ถล่มลงมา ทับคนงานเสียชีวิต1คน บาดเจ็บอีก1คนเนาะนำส่งโรงพยาบาลแล้วเบื้องต้น นี่ฮะ เจ้าที่กำลัง พิสูจน์เนาะแต่ว่าแท่นปูนนี่ใหญ่มาก มันเหมือนกับว่าเขาเอาแท่นปูนนะฮะ ไปแปะเป็นกันสาดเห็นไหมมี2อันอันนึงอยู่ข้างบน อันที่2ที่มันร่วงลงมาเนี่ยแปะเอาไปแปะไว้เฉยๆนะแปะแล้ว น่าจะนับน้ำหนักไม่ไหวเนาะ นะครับทำให้ทรุดพังลงมาทับคนเสียชีวิต เนี่ยฮะ ดูสภาพอาคารแล้วก็ เพิ่งสร้างใหม่นะแต่ว่าดูอาคารโครงสร้างน่าจะไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าผมดูเท่าที่มองก็คือน่าจะเป็นตัว กันสาดนี่นะฮะ น่าจะรับน้ำหนักไม่ไหวเนาะ กำลังตรวจสอบนะฮะ ก็คง ไม่ถ่ายใกล้นะ ถ่ายไกลๆแล้วกันนะครับเห็นคร่าวๆเนาะ กำลัง ตรวจสอบนะฮะ ผู้ที่เสียชีวิต ซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะตอนนี้ แต่ยังไม่รู้ว่ามีเพื่อนร่วมงานหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้เท่าที่เห็นก็ ไม่มีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานออกมาดูเลย นะมีแค่ผู้เสียชีวิตคนเดียว ศพเดียวที่นอนอยู่ตรงนี้
กลับมาเข้าที่ นะครับ ตอนนี้ก็จะถึงเวลา ที่พระคุณเจ้าจะขึ้น เทศน์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อิ่มแล้วก็นั่งกันให้เรียบร้อยนะครับ
นี่ฮะ ชันสูตรเสร็จแล้วนะ ร่างของ ผู้เสียชีวิตนะ
ที่เราท่านทั้งหลายได้รักษาไว้เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม โดยมีคุณยายกุหลาบพรเจริญ
กำลังจะ
คุณยายสนใจประสงค์แย้มเป็นประธานจัดงานในคราวนี้ และต้องขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพ นั่นก็คือคุณแม่ สุวรรณาสุสาลา และคุณพี่สาวนั่นก็คือเป็นพี่สาวของพ่อนาคนั่นก็คือคุณสุธามาศสุสาลา เป็นเจ้าภาพจัดงาน ให้งานนี้มีความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
เสร็จแล้วไปกันหมด
ให้ตามแบบประเพณี
โอ้ยไม่รอหรอกไม่กินหรอก กินก็มาแล้ว
เพื่อจะได้ให้พระนาคนั้นมีความ
ขายพรุ่งนี้หมด
ในสิ่งที่เป็น
เนี่ย
วันนี้มีการเทศน์ด้วยกันสอง
รออยู่บนรถน้ำ
แบบเดิมและแบบใหม่ก็ตาม ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นได้ตั้งใจสดับรับฟัง โดย ตั้งใจฟังสดับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับตนเองว่า คนใดในท่านทั้งหลายที่ฟังเทศน์ฟังธรรมในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีแล้ว
นี่ครับก็ นี่ครับมาตามข่าวที่วัดบางเตยนวมินทร์60นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับ ก็แสดงความเสียใจกับผู้เสีย ชีวิตเนาะ เป็นคนงานชาวพม่านะครับมาทำงานนน กันสาดถล่มใส่นะ เอานี่คือข่าวล่าสุดวันนี้ครับ
วันนี้มีการเทศน์กันสอนธรรมะตามแบบโบราณ
เสียชีวิต1บาดเจ็บ1นะครับ
แนะนำพระเทศให้ท่านทั้งหลายได้ทราบก่อนว่า พระเจ้าที่มาทั้งสองรูปนั้นมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไร ประจำอยู่สำนักวัดไหน จะ แสดงในตำแหน่งหน้าที่อะไรนี่ต้องบอกให้ทราบ
ตอนนี้ก็
เพื่อจะได้ให้ท่านทั้งหลายนั้นได้รู้ว่า
ชันสูตรเสร็จแล้วก็ผ้าพันไว้
มาจากที่ไหนบ้าง พุทธเจ้าที่ ให้สิ่ง จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเมื่อสักครู่นี้ มีนามปรากฏในพระพุทธศาสนาว่าท่านพระครูใบดีกาลาภกินอาสังวโร ประจำอยู่สำนักวัดบางสวนเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร วันนี้ นิมนต์พระคุณเจ้ามาแสดงพระธรรมเทศนา จะมอบตำแหน่งหน้าที่เป็นพระปรวาทยาจารย์เป็นเจ้าพนักงานในการสอบ ส่วนอาตมาภาพนั้น จะได้รับมอบหมายเป็นพระมุสกวาทยาจารย์